สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่รายการสถานีศิริราชรายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีแล้วก็มีสาระนะครับวันนี้คิดว่าท่านผู้ชมและก็ท่านผู้ปกครองหลายๆท่านคงจะได้สังเกตฟันของลูกๆของเราว่าทำไมฟันพวกเขาเนี่ยมีจุดสีขาวบ้างมีจุดสีน้ำตาลบ้างหรือว่าผิวฟันเนี่ยมันดูไม่เรียบไม่สม่ำเสมอนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากทันตแพทย์หญิงแขขวัญมณีไพโรจน์จากงานทันตกรรมโรงพยาบาลศิริราชจะมาพูดคุยกับเราในเรื่องของฟันตกกระและในช่วงหน้านะครับช่วงคุยกับหมอเราจะไปหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของฟันตกกระพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับอาจารย์แขขวัญ
สวัสดีค่ะ
อย่างที่ได้กล่าวไปตอนต้นรายการนะครับที่วันนี้เราจะมาพูดคุยกับเรื่องของฟันตกกระเพราะบางคนอาจจะสังเกตว่าฟันตัวเองมันมีสีไม่สม่ำเสมอแบบนี้อยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยคำว่าฟันตกกระนี่มันมีลักษณะอย่างไรครับ
ค่ะฟันตกกระเนี่ยก็คือจะมีหลายระดับนะคะจะมีตั้งแต่น้อยๆจนถึงระดับรุนแรงนะคะฟันตกกระที่มีระดับรุนแรงน้อยเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นสีขาวขุ่น แต่ว่าผิวเนื้อฟันเนี่ยยังเรียบดีอยู่แต่ถ้าเกิดว่ารุนแรงมากขึ้นเนี่ยผิวฟันก็จะเริ่มขรุขระแล้วและอาจจะมีสีน้ำตาลมาติดตรงผิวเคลือบฟันบริเวณที่ขรุขระนะคะแต่ถ้ารุนแรงมากเนี่ยผิวเคลือบฟันบริเวณนั้นเนี่ยก็จะกระเทาะหลุดออกมาเลยทำให้ฟันเนี่ยอ่อนแอเสี่ยงต่อฟันผุได้ง่ายค่ะ
แล้วสาเหตุของฟันตกกระนี่มันเกิดจากอะไรได้บ้างครับ
สาเหตุของฟันตกกระเนี่ยเกิดจากการที่ได้รับปริมาณฟลูออไรด์มากเกินขนาดอย่างต่อเนื่องยาวนานในช่วงที่เราเนี่ยกำลังสร้างฟันในร่างกายนะคะซึ่งก็คือในตั้งแต่เราเด็กๆถูกไหมคะทีนี้ถามว่าถ้าเราได้ปริมาณมากเกินขนาดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นฟลูออไรด์เนี่ยจะเข้าไป ขัดขวางการสร้างเคลือบฟันทำให้ฟันซี่นั้นเนี่ยไม่แข็งแรงถ้าฟันซี่นั้นงอกออกมาในช่องปากก็จะเสี่ยงต่อฟันผุได้มากขึ้นค่ะ
อย่างนี้คือการแปลว่าการที่ได้รับฟลูออไรด์เยอะเกินไปเนี่ยไม่ได้แปลว่าเป็นผลดีอาจจะส่งผลให้ต่อลักษณะของสีฟันและตัวเคลือบฟันที่มันเปลี่ยนแปลงไปได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้พอเกิดภาวะฟันตกกระแล้วมันมีส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมของช่องปากอื่นๆอย่างไรบ้างครับ
ก็อย่างที่บอกแล้วนะคะถ้าเคลือบฟันเราไม่แข็งแรงเนี่ยมันก็จะทำให้ฟันเนี่ยเสี่ยงต่อการผุมากขึ้นแต่ว่ามีงานวิจัยบอกว่าถ้าเกิดว่าได้ปริมาณฟลูออไรด์ที่มากเกินขนาดต่อเนื่องนานๆอันนี้อาจจะส่งผลถึงกระดูกของร่างกายได้ด้วยค่ะ
อ๋อก็คือส่งผลต่อโดยรวมของร่างกายด้วยไม่ใช่เพียงแค่ในช่องปากอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วอย่างนี้เมื่อเกิดฟันตกกระวิธีการรักษาฟันตกกระมีวิธีอย่างไรบ้างครับ
ก็วิธีการรักษาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงเช่นกันนะคะหากการตกกระเนี่ยมีความรุนแรงน้อยนะคะมีแค่สีขาวขุ่นแต่ผิวฟันเนี่ยยังเรียบดีอยู่เราก็ใช้วิธีการฟอกสีฟัน หรือว่าอาจจะใช้ วิธีที่เรียกว่า microabrasion เนี่ยขัดเฉพาะส่วนที่ขาวขุ่นออก แล้วก็ใช้สารที่ช่วยในเรื่องการคลืนกลับของแร่ธาตุเข้าไปที่บริเวณที่ขาวขุ่นนั้นทา แล้วก็ให้มันเข้าไปทำให้การเกิดความขาวขุ่นเนี่ยน้อยลง แต่ถ้าเกิดว่าฟันตกกระรุนแรงถึงขั้นแบบสูญเสียผิวเคลือบฟันไป วิธีพวกนั้นก็จะใช้ไม่ได้นะคะ อาจจะต้องบูรณะด้วยวัสดุสีเหมือนฟัน หรือว่าทำวีเนียร์หรือว่าทำครอบฟันช่วยค่ะ
พอฟังมาถึงจุดนี้แล้วอาจารย์พอจะมีคำแนะนำหรือวิธีการป้องกันอย่างไรบ้างเพื่อให้กับผู้ชมทางบ้านเนี่ยป้องกันไม่ให้เกิดภาวะฟันตกกระของเด็กๆครับ
ค่ะการป้องกันไม่ให้เกิดฟันตกกระเนี่ยก็คือเราก็ต้องป้องกันไม่ให้เด็กเนี่ยได้รับปริมาณฟลูออไรด์มากเกินขนาดนะคะ อย่างแรกเนี่ยเราก็ควรที่จะประเมินปริมาณฟลูออไรด์ที่อยู่ในน้ำดื่มของเด็กก่อน โดยอาจจะต้องส่งตรวจ หรือเพื่อให้ทราบปริมาณฟลูออไรด์หากในน้ำที่เด็กบริโภคเนี่ยมีปริมาณฟลูออไรด์สูงอยู่แล้ว การได้ฟลูออไรด์เสริมไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าต้องการจะได้รับฟลูออไรด์เนี่ยควรจะอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด แล้วก็ในเด็กที่อายุต่ำกว่า 6 ปีเนี่ยเราไม่แนะนำให้ใช้น้ำยาบ้วนปากผสมฟลูออไรด์ค่ะ
วันนี้คิดว่าท่านผู้ชมทางบ้านคงได้รับสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของฟันตกกระนะครับว่ามันคืออะไรมีวิธีการดูแลอย่างไรรักษาอย่างไรรวมถึงป้องกันอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นอย่างไรก็ตามนี่ก็คือยังอยากแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่พาเด็กๆไปพบกับทันตแพทย์เรื่อยๆเลยไหมครับอาจารย์
ค่ะก็อยากจะแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพาลูกๆมาตรวจฟันกับทันตแพทย์ทุกๆ 6 เดือนนะคะ เพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทันตแพทย์หญิงแขขวัญมณีไพโรจน์จากงานทันตกรรมโรงพยาบาลศิริราชเป็นอย่างมากนะครับขอบพระคุณครับอาจารย์ วันนี้คิดว่าท่านผู้ชมก็คงได้รับสาระความรู้ดีๆกันไปแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนช่องกันไปไหนเรายังมีช่วงนานาสาระน่ารู้รอท่านผู้ชมกันอยู่ครับ กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับกับช่วงตอบคำถามจากทางบ้านที่ผมและทีมงานจะหยิบนำคำถามที่ท่านผู้ชมได้สอบถามผ่านทางศิริราชออนไลน์มาให้คำตอบกันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลยครับ
ลูกเป็นโรคซึมเศร้า คุณหมอให้ทานยาต้านเศร้าวันละ1 เม็ดหลังอาหารเช้า เนื่องจากคุณแม่ไปทำงานแต่เช้า ลูกจะไม่ค่อยรับประทานยา อยากทราบว่าถ้าเปลี่ยนเป็นทานก่อนอาหารเช้าได้ไหมคะ คุณแม่จะได้ให้ทานก่อนที่คุณแม่จะไปทำงาน
ได้ค่ะ ยาเซอร์ทราลีนสามารถทานขณะท้องว่างหรือมีอาหารก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นสามารถทานก่อนอาหารได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ค่ะ
มีรอยแดงเป็นดวงๆไม่นูน ขึ้นจากผิวเหมือนแดงข้างในผิวค่ะ ลักษณะอาการคือขึ้นๆหายๆ แต่เวลาขึ้นจะขึ้นบริเวณใกล้รอยเดิมที่เคยหายไป ตอนแรกเป็นแค่ที่ข้อศอกขวาค่ะ แล้วค่อยๆเป็นข้างซ้าย จากนั้นเป็นที่หัวเข่า ตอนนี้เริ่มขึ้นขาแล้วค่ะ พอดีช่วงนี้เป็นช่วงสอบเลยไม่สะดวกไปพบคุณหมอค่ะ จึงอยากทราบว่าเป็นอาการร้ายแรงไหมคะ
หากเป็นๆหายๆมานานแล้ว อาจเป็นลักษณะการตอบสนองของผิวหนัง ซึ่งพบได้หากเจออากาศเย็น แต่อย่างไรก็ตาม การพบแพทย์เพื่อตรวจประเมิน จะทำให้ได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องมากกว่าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาตจวิทยาค่ะ
ดิฉันต้องทานยาคลายกังวลก่อนนอนทุกคืน แต่มีอยู่หลายครั้งที่ไม่ได้ทาน ดิฉันจะนอนไม่หลับในตอนแรก และหากหลับจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับการกัดเล็บมือตัวเอง ดิฉันไม่ได้มีการฝันว่ากัดเล็บ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมตนเองต้องตื่นขึ้นมาพร้อมกับการกัดเล็บ อาการแบบนี้ควรตรวจด้านการนอนหลับหรือด้านสมองคะ
ควรมาพบแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านความผิดปกติในการนอนหลับ เพื่อหาสาเหตุอาจประกอบด้วยการตรวจการนอนหลับ และการตรวจระบบประสาทค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาโสต นาสิก ลาลิงซ์วิทยาค่ะ
ตอนนี้อายุ 24 ปี สังเกตตาตัวเองมานานแล้วค่ะ ว่าตาซ้ายมันเหล่ออก ถ้าปิดตาขวาแล้วใช้ตาซ้ายจะมองเห็นแบบไม่ชัด รู้สึกว่าตอนนี้ใช้งานแค่ตาขวาข้างเดียว อยากสอบถามคุณหมอเกี่ยวกับการผ่าตัดให้ตาตรง แล้วก็ค่าใช้จ่ายว่าประมาณไหนคะ ใช้สิทธิ์บัตรทองได้ไหมคะ หรือต้องมีการส่งตัวหรือยังไงดีคะ รู้สึกไม่มั่นใจเลยค่ะ
แนะนำให้มาปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจดูก่อนค่ะ ว่าสาเหตุคืออะไร รวมถึงการรักษาและการพยากรณ์โรคหลังการรักษาด้วย หากมีข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดกล้ามเนื้อตา ก็จะแนะนำให้ขอใบส่งตัวเพื่อรักษาตามสิทธิ์ต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจักษุวิทยาค่ะ
ลูกชายอายุ 10 ขวบ หนัก 60 กิโลกรัม อวัยวะเพศน้องมีไม่ถึง 2 เซนติเมตร ผิดปกติหรือไม่คะ
เด็กที่มีน้ำหนักตัวมากจะมีชั้นไขมันที่หนา ทำให้อวัยวะเพศอาจดูเหมือนเล็กเนื่องจากชั้นไขมันดังกล่าว แนะนำให้มาพบกุมารแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญสาขาต่อมไร้ท่อ เพื่อทำการตรวจเพิ่มเติมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ค่ะ
ก็ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับคำถามที่ท่านผู้ชมได้สอบถามเข้ามาในวันนี้ และหากท่านผู้ชมท่านใดมีคำถามที่อยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาด้านสุขภาพ ก็สามารถพิมพ์คำถามมาได้ที่ www.sirirajonline.net ผมและทีมงานจะนำคำถามเหล่านี้ไปสอบถามและหาคำตอบจากอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลศิริราชมาให้คำตอบกันครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีแล้วก็มีสาระ ทั้งนี้ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ